การบางนำผลิตภัณฑ์ไปจำหน่ายในทางผ่าน Facebook ผ่าน ไลน์ เลยนะคะ ทีนี้อีกอยากแนะนำบางอีกอีก Application หนึ่งนะคะ คือ Application Click ชุมชนค่ะ Application Click ชุมชนมีเมนูบริการมากกว่า สิบสาม เมนูนะคะ เราจะเป็นเมนูของเขาเนี่ยจะมีความรู้ของชุมชน ร้านค้าชุมชน กองทุนชุมชน สถานที่ท่องเที่ยวอะไรต่างๆอย่างเงี้ยค่ะ ใน Application Click ชุมชน แต่ทีเนี้ยของเราอ่ะเราจะไปอยู่ใน Application ร้านค้าชุมชนนะคะ ของบางก็ทีนี้อ่ะบางก็จะนำผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ยที่เรามีเนี่ยเข้าไปใน Application Click ชุมชนไปไปที่เรียกว่าช็อปชุมชนนะคะช่องทางหนึ่งที่เราจะประชาสัมพันธ์ผลิตภัณฑ์ของเราด้วยนะคะนะคะ ทีนี้เท่านั้นเดี๋ยวเราเข้าไปในคลิกชุมชนของเรากันเลยค่ะ ค่ะ หลังจากเราโหลด Application Click ชุมชนมาเสร็จแล้วนะคะ เราก็เข้าไปในเมนูของเขามันเลยนะคะ เราก็ไปไปที่หน้าช็อปชุมชนนะคะ ลงทะเบียนร้านค้านะคะ แล้วก็ไปใส่ข้อมูลต่างๆของร้านค้านะคะ เสร็จแล้วเราก็อัปโหลดรูปภาพผลิตภัณฑ์ของเราต่างๆขึ้นมานะคะแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ